ดีใจขนาดเลยมื้อนี้ดีใจแฮง ดีใจที่ว่า ไอ้มีกฎออกมาทางกสทชออกมาว่าว่า ซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้เนาะบ่ได้มีกฎตายโต ข้อยก็ดีใจนำเขานะขนาดว่าข้อยอยู่บ้านนอกนะข้อยก็ติดตามข่าวสารอยู่ ดีใจขนาดว่าสิบ่ได้ซื้อไอ้ลิขสิทธิ์ของเขมรเนาะหรือว่ากัมพูเชียกัมพูชาเนาะ โอ้ข้อยก็อยู่ทงอยู่ทานนั่นละเออ แกโอ้เนาะตั้งมักหลายล้านเนาะตั้งยี่สิบแปดล้าน มันมันหลายโพดเอาเงินส่วนนั้นเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นหลายกว่าเนาะเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นใครกลัว เอามาพัฒนาบ้านเมืองใครกลัวใครกลัวสิไปไปเสียค่าอันนั้นที่จริงก็อยากเบิ่งอยู่ดอก บ่แต่ว่าบ่เบิ่งก็บ่ตายเนาะบ่เบิ่งก็บ่ตาย เอาไว้เบิ่งรอบใหม่ก็ได้นักกีฬาผู้ที่ไปแข่งก็ให้ให้เขาตั้งใจเฮ็ดในดีที่สุดนั่นล่ะเนาะก็เป็นกำลังใจให้คือเก่านั่นล่ะสำหรับนักกีฬาเนาะ แต่ว่า เพราะว่ามันบ่คุ้มค่าการลงทุนเนาะมันต้องลงทุนเด้การลงทุนมันก็มีความเสี่ยงแต่ว่าตัวนี้มันเสี่ยงเกินไปเนาะมันเสี่ยงโพดมันมันบ่คุ้มค่าการลงทุน อืมเดา สิไปอันนี้อิหยังกระดักกระเดือเนาะ เออถ้ามันคุ้มค่าการลงทุนมันก็พอเฮ็ดอยู่นี่มันตั้งเงินมากหลายนึงเนาะ เออกสทชเพิ่นก็มีไอ้ คำ มีมาไอ้ว่าบ่ซื้อก็ได้เพราะว่ามันก็บ่ผิดกฎระเบียบถ้าเฮาบ่ซื้อ ถ้าเฮาซื้อมันจังผิดกฎระเบียบถ้าเฮาบ่ถ่ายทอดสดให้เบิ่งทั่วประเทศเนาะ เออก็มามามามื้อนี้ก็ดีใจเนาะ สำหรับ <coughs> คนไทยเฮาเนาะก็ดีใจ ดีใจหยังบ่เออ เฮาถ้าแม่นว่าซื้อก็มันก็สิได้ในราคาถูกกว่านี้ก็จังซื้อเนาะ นี่มันแพงเกินไป เห็นว่าก็สิขูดเลือดขูดเนื้อเกินไปเนาะเขมรก็ได้ ไอ้การกีฬาของเฮาก็ทำให้ดีที่สุดเนาะสำหรับผู้ที่สิไปแข่งเนาะเออก็เป็นกำลังใจให้คือเก่า ทางผู้อยู่บ้านก็เบิ่งอยู่จังซี่ล่ะเออเฮาก็เบิ่งช่องทางอื่นก็ได้เนาะเบิ่งทาง YouTube เบิ่งทางหยังก็ได้เออ มันมันแพงเกินไปเฮาก็บ่เบิ่ง เฮาก็เบิ่งเฮาก็เบิ่งในส่วนช่องทางที่มันเบิ่งได้เนาะ ก็ถือว่าผู้ใหญ่ใหม่สูงเพิ่นก็ให้เห็นความสำคัญในส่วนงบประมาณส่วนนี้เนาะแบบว่ามันฟุ่มเฟือยเกินไปนะ มันมันเกินมันเกินอัตราเกินไป มันมันบ่อยู่ บ่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่เออถ้ามันหลีกใหญ่ๆมันก็แม่นอยู่เนาะ ที่นี่มันก็แค่ ซีเกมเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็ดูถูกเฮาหลายก็จักสิไปอีหยังมากมาย กับ กับเขมรเนาะ อืมแต่เขาบ่มักให้เว้าเขมรแต่ว่าเฮาหัดเว้าเขมร <laughs> เฮาหัดว่าว่าเขาเขมรเขาบ่มักให้เว้าว่าเป็นเขมรเขาให้มักว่ากัมพูชา กัมพูเชีย แต่ว่าหัดว่าเขมร เอามันติดปากมาแต่ใดแต่ใดเลยเนาะ กัมพูชามันหัดแต่มาวางอันนี้นึงได้มันบ่ทันได้หลายปี แต่เก่าก็มีแต่ว่าเขมรเขมรเนาะบ่ได้ว่ากัมพูชา อ่าจ้ะ มื้อนี้ก็มา เว้าสู่ฟังดีใจเออดีใจ กับพี่น้องคนไทยเฮาเนาะเออเพิ่นก็มีคำชี้แจงออกมาว่าเออบ่ซื้อก็ได้ถ้าซื้อจังต้องถ่ายทอดสดถ้าบ่ซื้อก็คือบ่ผิด บ่ผิดกฎ ของเขาถ้าซื้อจังต้องถ่ายทอดสดเนาะ จ้ามื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะเด้อจ้า มาเว้าเออดีใจหลายล่ะจ้า หลังจากเป็นกังวลมาเหิงคือการได้ข่อยก็ได้อยู่ผู้เดียวเบิ่งข่าวผู้เดียวก็เป้อ ว่าแม่น ลุ้นนำข่าวคือกัน มื้อนี้ก็ดีใจ เออ สิได้ซื้อถ้าแม่นซื้อก็ซื้อในราคาถูกเนาะถ้ามันแพงก็บ่ต้องซื้อก็กสทชเพิ่นก็ออกมาว่าบ่ซื้อก็ได้ซื้อก็ได้แต่ว่าซื้อก็ต้องซื้อในราคาที่สมเหตุสมผล บ่ต้องเกินไป เอาจ้าฝากกดติดตามด้วยนะจ้าช่องนาลีนามสาลีเด้อจ้าสวัสดีค่ะ